สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ 30 ตุลาคม พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้จบด้วยแท่ง day เขียวนะคะเขียวเต็มแท่งเลยค่ะในส่วนของเมื่อวานก็แพมเลือกเทรดหน้า buy นะแล้วก็กราฟทองขึ้นไปตามเทรนขึ้นไปตามรูปแบบ pattern การกลับตัวเลยค่ะแล้วก็นะคะเช้าวันนี้นะคะทำท่าตอนนี้นะแต่ที่ราคา 27 นะ78 สร้าง high ใหม่ไปทุกวันนะคะเทรดเดอร์สำหรับกราฟทองต้องบอกว่าเป็นเทรนขึ้นที่แข็งแรงมากแล้วก็ในส่วนของ day นั้นบีบสามเหลี่ยมนะคะลักษณะนี้บอกว่ายังไปได้อีกค่ะวันนี้ต้องเทรดหน้า buy นะเทรดเดอร์แล้วก็ในส่วนของวันนี้นะเป็นวันพุธค่ะเป็นสัปดาห์ Non-Farm ตอนเย็นวันนี้จะมีนะคะข่าว ADP Non-Farm นะคะเดี๋ยวยังไงสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาวางแผนการเทรดว่ากราฟจะยังไงนะคะ ในส่วนของ Time Frame H4 เช้าวันนี้ยังจบด้วยเขียวค่ะแล้วก็ในส่วนของ Time Frame H1 ค่ะยังเขียวต่อเนื่องนะคะกราฟยังมีแรง buy ก็แพมมองว่าวันนี้นะกราฟอาจจะต้องใช้เทคนิค M5 ในการเข้ามาทำกำไรนะเพราะว่ากราฟนั้นมีแรง buy ต่อเนื่องแต่ทั้งหมดก็ต้องบริหารทุนเพื่อกำไรนะคะเมื่อวานในส่วนของเมื่อวานนะคะตรงนี้ค่ะกราฟมีการ sideway สักพักใหญ่ๆหลายๆชั่วโมงและแล้วสุดท้ายก็ดันราคาขึ้นนะคะเพราะก็แพมเข้าไปเช็คใน Time Frame M30 และ M15 รอหน้า buy เหมือนกันเห็นไหมคะรูปแบบนี้ชัดเจนมากเลยก็แพมนะคะได้แจ้ง VIP ทั้งอยู่ในกลุ่มไลน์แล้วก็ในคลาสซูมนะบอกว่าเราจะเล่นต้องเล่นหน้า buy ก็แพมไม่เลือกเล่นหน้า sell และกราฟก็เป็นไปตามนั้นค่ะเทรดเดอร์นะคะเพราะว่าบีบสามเหลี่ยมแล้วไม่สามารถสร้าง low ใหม่ค่ะต้องสร้าง high สิจ๊ะนะมีการหลอก PA sell ด้วยนะคะเราไม่เชื่อค่ะเพราะว่ากราฟจะขึ้นเราจะเทรดหน้า buy นะคะและแล้วกราฟค่ะก็ดันราคาขึ้นไปต่อเนื่องนะ VIP นะคะในส่วนของนะคะท่านที่อยู่นะคะในกลุ่มไลน์ก็น่าจะได้บวกได้ฟ้ากันสวยงามตาม pattern เพราะลักษณะของกราฟนะก็แพมได้ส่ง pattern รูปแบบเข้าไปในเล่มสีม่วงนะคะเป็นลักษณะของการบีบค่ะย่อมาราคาขึ้นต่อนี่คือจุดย่อ buy และในชั่วโมงต่อมา H1 เป็นเขียวค่ะนะก็แพมจึงตัดสินใจเทรดหน้า buy ต่อนะคะในคลาสซูมก็ได้บวกได้ค่าซูมกันไปเลยทีเดียวนะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้จะเป็นยังไงนะสำหรับนะคะในช่วงนี้คุณแพมมีการเปิดนะคะคลาสพิเศษก็คือเป็นการฝึกให้กับเทรดเดอร์นะคะสำหรับเทรดเดอร์ที่เรียนคลาสกับโค้ชนะหรือว่าสนใจเรียนนะเป็นการฝึกให้กับเทรดเดอร์หน้างานเป็นการอ่านกราฟหน้างานฝึกการอ่านเทคนิคหน้างานฝึกนะคะความรู้ความเข้าใจและก็รอคอยแผนการเทรดรอคอยระบบการเทรดในคลาสซูมนะซึ่งเป็นนะคะราคาดีมาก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 เลยนะคะราคาเริ่มต้นนะอยู่ที่399 บาทต่อวันนะคะแล้วก็แต่ว่าจะมีเงื่อนไขนะสำหรับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มไลน์แล้วก็ใช้โบรกเกอร์ Exness ต่อ IB Code นะคะได้ที่ราคา399 บาทต่อวันแล้วก็สมาชิก Zoom ขออภัยสมาชิก VIP อยู่ในกลุ่มไลน์นะคะนะคะไม่ได้ใช้โบรกเกอร์ Exness ไม่ได้ต่อ IB Code อยู่ที่ราคา 450 บาทต่อวันนะ แล้วก็สมาชิกที่อยู่ข้างนอกค่ะ ใช้โบรกเกอร์ Exness ต่อ IB Code อยู่ที่ราคา 499 และถ้าอยู่ข้างนอกเลยไม่ได้ต่อ IB ไม่ได้ใช้โบรกเกอร์ Exness นะคะไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์อยู่ที่ราคา 599 บาทต่อวันนะคะ สมาชิกครั้งแรกนะ สมัครครั้งแรกนะคะ เข้าซูมวันแรกครั้งแรกเลยโปรโมชั่นคือซื้อ 1 วันแถม 1 วันนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นซื้อ 10 วันแถม 2 วันด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเริ่มเรียนรู้เรื่องการเทรดนะคะในราคาหลักร้อยก็สามารถเข้าเรียนได้ไหมเข้าเรียนได้แต่ว่าการเข้าเรียนในคลาสซูมเนี่ยโค้ชแพมจะไม่ได้เริ่มศูนย์เลยนะคะเป็นการอ่านกราฟอ่านแท่งเทียนหมายความว่ามันเป็นเรื่องของเทคนิคและวิธีการและจุดเข้านะคะดังนั้นถ้าสมมติว่าเริ่มศูนย์เลยโค้ชแพมแนะนำว่าไปเรียนคอร์สพื้นฐานก่อนแล้วก็เข้าซูมจะช่วยให้เข้าใจได้มากนะคะหรือว่าใครที่ไม่มั่นใจต้องการนะคะเทคนิควิธีการรวมทั้งการแชร์ไอเดียจากเพื่อนๆที่สามารถทำเงินล้านได้ในตลาดนะคะก็เข้าไปฟังในคลาสซูมได้มีไอเดียอะไรเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเมื่อวานบางท่านก็อาจจะได้ฟังกับเจ้าตัวรุ่นพี่ที่สามารถคว้าเงินล้านในตลาดได้ด้วยตัวท่านเองนะคะโดยไม่ต้องผ่านโค้ชนะเพื่อนมาเล่าให้ฟังเลยทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้โค้ชแพมเชื่อว่าในคลาสซูมมีอะไรให้ท่านได้เรียนรู้มากกว่าเทคนิควิธีการและรวมทั้งนะได้ฟังไอเดียของเพื่อนๆที่สามารถทำเงินในตลาดนี้ได้ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเทรดเดอร์แน่นอนค่ะสำหรับใครสนใจก็สามารถทักได้ที่ ID Line โค้ชฐนโรจน์ฐนโรจน์2567หรือว่า ID Line ทีมงานได้นะคะ สำหรับวันนี้ว่ากันต่อในส่วนของแผนการเทรดนะโค้ชแพมยังมองเทรดหน้า buy ค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ากราฟจะกลับมาหรือเปล่านะอาจจะมีการดันราคาขึ้นต่อไปสูงๆก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาตอนนี้นะคะราคาอยู่ที่27นะคะ78โค้ชแพมคาดการณ์ว่านะคะ กราฟทองจะต้องสร้างไปสร้าง high ใหม่ก่อนถึงจะกลับลงมานะดังนั้นเราอาจจะต้องอ่าน time frame ใหญ่แล้วค่อยเข้าทุกครั้งก็คืออ่าน time frame H1 แนวต้านต่อไปนะคะนี่คือแผนการเทรดนะคะและรูปแบบของกราฟขึ้นเมื่อวานใน M15 นะซึ่งโค้ชแพมก็นะคะได้วางแผนไว้แนวต้านต่อไปค่ะราคานะคะ27นะคะโค้ชแพมมองว่า2785มีโอกาสถึงค่ะ2790ค่ะ27995แล้วก็22805ต้องมาค่ะ2 1และมีโอกาสไปเรื่อยๆนะคะในราคา high นะคะดังนั้นโค้ชแพมจะเช็คกราฟที่ประมาณ high ที่เป็นลงท้ายด้วย5กับ0นะคะในการสร้าง high ใหม่ซึ่งเราไม่สามารถทราบได้เลยว่าตลาดจะซื้อไปถึงราคาไหนยังไงแต่ก็ให้การกำไรไว้ทุกครั้งนะคะ และเช้าวันนี้เข้าไปดูใน M5 ค่ะโอ้โห pattern M5 สร้างยก high นะคะแล้วก็รูปแบบใน M15 ก็มีการบีบแล้วดันราคาขึ้นต่อนี่คือรูปแบบการขึ้นที่ชัดเจนมากเลยค่ะแข็งแรงมากๆเลยซื้อกันทุกนาทีไม่สนใจเลยค่ะ high เท่าไหร่ไม่สนใจนะคะมีแรงซื้อกันต่อเนื่องนะคะ pattern คือชัดเจนมากแต่ M1 เราขึ้นเลยทรงนี้คือกราฟมีแรงขึ้นต่อเนื่องนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองวันนี้นะดังไงเราอาจจะต้องปล่อยให้กราฟวิ่งไปก่อนเพราะว่าเช้าอยู่แล้วบางทีขึ้นไปแล้วสุดท้ายก็ลงมาอยู่ดีแล้วก็เย็นค่อยขึ้นไปใหม่นะคะบางครั้งเป็นการสร้าง high แล้วย่อย่อแล้วก็พักตัวในตอนเย็นแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่นะคะดังนั้นการที่เราเข้าสูงไปมันก็จะมีความเสี่ยงนะเช้านี้คุณแพมจะปล่อยให้กราฟวิ่งไปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงในช่วงบ่ายและเย็นค่อยมาจับทางอีกทีวันนี้มี ADP Non Farm ด้วยนะคะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปค่ะขอให้ท่านปลอดฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไป มีวินัยมีกำไรรอคอยระบบการเทรดค่ะ จะช่วยให้ท่านสามารถทำกำไรได้ดี แล้วก็ทำกำไรได้มากนะคะ คลิปนี้เราส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ